อุ๊ย ชุลมุนมากแม่ สาวคนสนิทของหนุ่มกะลา มีลูกมีสามี อยู่ร่วมบ้านกันอยู่ ข่าวใหญ่น่าจะรู้เรื่องแล้ว โอ้ยร้อนแรงหนักเข้าไปอีก ประเด็นดราม่านักร้องดังหนุ่มกะลา วันที่ 22 มิถุนายน 2566 เพจโหนกระแสรายงานข้อมูลร้อนระอุถึงสาวคนนี้ว่า แหล่งข่าวเผยสาวมือที่ 3 ของหนุ่มกะลา มีสามี มีลูกแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กินในบ้านเดียวกัน คนใกล้ชิดสุดสงสารฝ่ายชายไม่เคยรู้ตัวเลย ทีมเพจโหนกระแสได้รับข้อมูลว่าสาวมือที่ 3 ของหนุ่มกะลา จริงๆแล้วมีสามีที่ยังอยู่กินกัน อยู่บ้านเดียวกัน และมีลูกด้วยกัน1คนกับลูกติดของฝ่ายหญิงเองอีก1คน ซึ่งผู้ให้ข้อมูลเป็นคนใกล้ชิดของฝ่ายสามี แหล่งข่าวระบุว่าสามีชื่อนายตอ อยู่กินกับผู้หญิงคนนี้มาประมาณ 8-10 ปี โดยอาศัยอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงมาโดยตลอด ปัจจุบันก็ยังอยู่ โดยฝ่ายชายทำอาชีพเพาะเลี้ยงไก่ขาย และมักช่วยภรรยาแพ็คสินค้า พวกครีมและเครื่องสำอางที่ฝ่ายหญิงขายใน TikTok ส่งให้กับลูกค้าที่ผ่านมาแหล่งข่าวเห็นว่าทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตเหมือนสามีภรรยาตามปกติ ไปไหนมาไหนด้วยกัน ฝ่ายชายก็ไม่เคยมาปรึกษาว่ามีปัญหาอะไรกัน แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เชื่อว่าที่ผ่านมาสามีไม่น่าจะรู้ว่าภรรยาของตัวเองแอบไปคบกับนักร้องหนุ่ม แต่ตอนนี้คิดว่าคงจะรู้แล้วจากกระแสในโซเชียลมีเดียที่ออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้ เพราะสงสารฝ่ายชายที่ต้องมาเจอเหตุการณ์นี้ โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยในขณะที่ทีมเพจโหนกระแสได้โทรไปติดต่อหานายตอคนนี้ ได้คำตอบเพียงว่าไม่ใช่คนชื่อตอ ที่เป็นสามีหญิงสาวที่เป็นข่าว แล้วก็รีบวางสายไปในทันที
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ